นะครับท่านผู้ชมฮะก็มีแท็กซี่น้ำใจงามนะครับแกมีอาชีพขับแท็กซี่เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเก็บกระเป๋าเงินของนักท่องเที่ยวเขาได้นี่
อืม
แล้วก็ประกาศเรียกว่าตามหาเจ้าของและส่งคืน
อืม โอ้ยสุดยอด
แท็กซี่คนนี้ก็คือพี่วิชิตนะครับพี่วิชิตพรหมทอง เนี่ยก็ได้รับความชื่นชมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็มีการแชร์เรื่องราวเนี่ยส่งต่อกันไปมากมาย ทางผู้กำกับสภ.บ่อผุดเกาะสมุยนะครับ ทราบเรื่องก็แหมไปมอบกระเช้านะฮะแสดงความยินดีที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ด้านท่องเที่ยวให้กับเกาะสมุยเลยนะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาแหมมันมีข่าวที่ไม่ดีสิเพราะว่ามีคนขับรถแท็กซี่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ เรียกค่าบริการ แท็กซี่นะครับตามที่เป็นข่าว
อืม
คนที่ถูกเรียกเขาก็บอกว่า มันแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดเรื่องเกิดราวเป็นข่าวเป็นกระแสขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลเนี่ยนะครับ
อืม
ทางคุณวิชิตเนี่ยนะฮะแกก็ บอกว่าวันนั้นน่ะแกมาทำธุระที่สภ.บ่อผุด ระหว่างที่ลงจากรถนะครับ ระหว่างที่ลงจากรถเนี่ย ไปนั่งเก้าอี้สาธารณะริมถนน ได้เห็นกระเป๋าสีดำวางอยู่บนเก้าอี้ว่างั้นนะ ก็เลยเปิดดูพบว่าภายในมันมีเอกสาร แล้วก็มีเงินสดเป็นจำนวนมากเลยนี่ แกก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อ ให้เก็บกระเป๋าไว้รอเจ้าของนะครับอ้าวเจ้าหน้าที่พอเห็นกระเป๋าก็จำได้ว่าเป็นของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่มีมาติดต่อราชการที่สภ.บ่อผุดนี่แหละนะครับก็เลยโทรแจ้งให้นักท่องเที่ยวมารับกระเป๋า จากนั้นไม่นานครับนักท่องเที่ยวก็มารับกระเป๋าคืนนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งมอบกระเป๋านั้นให้กับนักท่องเที่ยว เขาก็ดีใจมากนะครับ ดีใจมากไม่คิดว่าจะได้คืนหรอกนะฮะ โอ้เนี่ยแหละครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังดูนะฮะ
มาธุระที่สถานีนี้ครับ แล้วก็จอดรถเสร็จก็เที่ยวเดินไปเดินมาก็ไปเจอกระเป๋า ผมก็เจอแล้วรูดซิปดูก็มีตังค์อยู่ ผมก็เลยรีบเดินกลับมาที่สถานีนี้ แล้วก็หาพี่ตำรวจก็ไปดูครับไปเอาตังค์กลับมา ผมคิดว่า ต้องคืนเจ้าของคิดว่าอย่างนั้นอย่างเดียวครับเสียตังค์ของเขา ไปเอามาก็สงสารเขาคืนดีกว่าครับ คิดว่าอย่างนั้นครับจะทำอย่างนี้ตลอดไปครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมพี่นะครับด้วยความจริงใจนะครับที่ถือว่าเป็นพลเมืองดีนะครับของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเกาะสมุยนะครับ เนื่องจากด้วยสถานการณ์ปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่า ด้วยสถานการณ์โควิด ก็ต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวของเกาะสมุยเนี่ยค่อนข้างน้อยลงอยู่แล้ว ประกอบกับมีการเหตุการณ์อื่นที่ตามโซเชียลต่างๆ เห็นว่า คนไทยเนี่ยมีบางครั้งที่ไปสร้างภาพลบทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะครับ แต่เรามีพี่ขับรถแท็กซี่นะครับ ซึ่งอยู่ที่สมุยนะครับ มีจิตสาธารณะมี ที่จะช่วยกันดูแลสังคมนะครับ
ผมว่าดีนะครับ
ค่ะ
คนละไม้คนละมือนะฮะเพราะว่าช่วยๆกันใช่ไหม
ค่ะเมืองท่องเที่ยวเนาะ อ่า
ภูเก็ตเอ่ยเกาะสมุยเอ่ยหรือแหล่งท่องเที่ยวตอนนี้เราต้องการถ้าเผื่อว่าโควิดสางซาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ทุกประเทศต้องการเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือต้องการให้มีนักท่องเที่ยวไปบ้าน